สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้องสบายดี
สบายดี
ครับสบายดีครับ
พอกันมื้อนี้นะครับเป็นมื้อวันที่15นะครับ15สิงหา นะครับมื้อนี้เป็นมื้อสันวันดีอีกมื้อหนึงนะครับ ที่บ่าวแดงกับบ่าวเอกนะครับมื้อนี้ สิได้มา
ครับ
ขอโชคขอลาภจากพญาบึ้งอีกเทื่อนึงนะครับ เป็นงวดที่สองนะครับงวดนี้เป็นงวดที่สองนะครับ หลังจากบ่าวแดงเดี๋ยวขอไปแล้ว งวดแรกนะครับเพิ่นก็ให้มาถืออยู่นะครับ แต่ว่าเพิ่นไปออกออมสินก่อนว่าเลขอ่านมันหลายนะครับงวดที่แล้ว
อ้าว
เอาบ่าวเอกเขียนเลข 0 ถึง 9พันให้แน่นๆแกนๆ
ศู ครับ 0 ถึง 9ครับพี่น้อง มาขอโชคขอลาภนำ พญาบึ้ง
นี่ครับขันหาก็เตรียมมาแล้วครับ มีขันหามีธูปนะครับธูป9ดอกครับ มีเทียนหาคู่ดอกไม้หาคู่นะครับ นี่แนวเสียงท้ายครับ0 ถึง 9นะครับ ตัวนี้น้ำผลไม้บ่าวเอกบอกนี่
<laughs>
เพิ่นกินน้ำองุ่น
สวนพี่น้อง
เขียนบ่าวเอกเขียน วันนี้เป็นงวด วันที่16พรุ่งนี้นะครับเดือนสิงหา นะครับโปรดติดตามนะครับบ่าวแดง กำลัง จะม้วนที่เสียงทายนะครับ เป็นกระดาษ0 ถึง 9นะครับ แต่ไม่รู้ว่าจะได้ตัวไหนนะครับพรุ่งนี้โปรดติดตาม แต่วันนี้ต้องทำพิธีขอก่อนนะครับ
ครบแล้วครบแล้ว
ครบแล้วบ่าวแดงสิไปเตรียมสถานที่เด้อบัดนี้เด้อ
เดี๋ยวกินน้ำอยู่ในบ้านหนึ่ง
เดี๋ยวบ่าวแดงไปเตรียมสถานที่ให้
เอาครับพี่น้อง ก็ได้มาครบเบิดแล้วครับขันหานะครับ บอกไม่ขอไม่เจ้าเพิ่นนะครับ อันนี้ก็เขียนนะครับ เลขเสียงท้ายนี่แหละพี่น้อง0 ถึง 9ครับขอ พญาบึ้งเพิ่นนะครับ มาขอโชว์ขอหลามนะเพิ่นครับป้าครับพี่น้อง ไปเบิ่งกันนะครับบ่าวเอกกับเพิ่นเห็นมองคือกันบ่าวแดงหัวสิภาพไปครับ
ไกลเติบเลยพี่น้อง ย่างต้นเมื่อยเห็นไหม ปีศาจเป็นบ้าอีกก็ คือปั๊บปั๊บ
ไม่ใช่บ่าวแดง บ่าวเอกคือบ่เห็น
นี่ นี่จึงเฟืองอยู่นี่ โอ้พญาบึ้ง เห็นแล้วบ่ เห็นแล้วก็เสื้อนั่งแบบนี้
กูไหมครับบ่าวแดงกูไหมสิ
เอาเสื้อสีธนัด
โอ้ยนี่แหละพี่น้องนะครับ โอ้ก็หันไปทิศทาง
เล่นออกอย่างดี
ตะเวนออกครับ มาบ่าวแดงมานั่งน้ำกันบ่าวแดง
นั่งอยู่นี่ดอก
เอาครับพี่น้อง บ่าวเอกก็สิ ขอ เหนือขันหาขอโฉขอลาบ อันดับแรกก็ขอแม่เจ้าเพิ่นซะก่อนเจ้าของที่เจ้าของทาง ให้แม่เจ้าเพิ่นรับหูรับทราบ ให้เพิ่นประทาน โชคประทานลาภซอยกันครับ อันนี้ก็เป็น ความเชื่อนะครับของ วิถีชีวิตของอีสานบ้านเฮานะครับ นี่ละวันที่15นะครับ15ต้องเฮ็ดไว้16เลขออกครับมาลุ้นนำกันพี่น้อง ก็ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับก็ให้ อยู่ใน เนี่ยก็บ่าวแดงคือเอื่นนะให้เบิ่ง
ใช้วิจารณญาณ
วิจารณญาณเนาะ
เพื่อเป็นแนวทางนะเพื่อเป็นแนวทางให้พี่น้องได้พิจารณา
แม่น นะครับ ครับพิจารณาเบิ่งเอาพี่น้อง
เบิ่ง
นะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุเด้อสาธุแม่เจ้าธรณีลูกเต่ามา มื้อนี้ก็มา ขอหวยขอกับพญาบึ้งได้โอ้ย ว่าจังไดบ่าวเอกโอ้ยทำแม่เอ้ยลูกเต่าก็มาหามายามได้มาขอโจขอลาบกับ พญาบึ้งนี่ละโอ้ยเอ้า เพิ่นก็สิให้อยู่ตัวงวดนี้งวดวันที่16นี่บ่ บ่ยากบ่ยากเอ้า
แม่น
แม่ก็รับหูรับทราบแล้วละ บ่มีปัญหาดอกขอเอาเพิ่นนั่นล่ะพญาบึ้ง มื้ออื่นนี่ตัวน้อเลขออกแม่น เอ้าลูกเต่าก็มาขอได้บาท ขอโจขอลาบลูกก็มาบอกมากล่าวเด้อเอาแม่รับหูรับทราบแล้วละ เอาขอเอาเด้อขอกับเพิ่นนั่นละเพิ่นให้อยู่ดอกมื้ออื่นนี่3 ตัวตรงเอา จุดทูปเพิ่นเด้อบาท
เอาเขียนมา
จุดให้มัน3 ดอก
เขียนเอาบ่ เอาเขียนนำ เอออันนี้บ่ อันหาเพิ่นนี่บ่
น้ำกันนี่แหละ
เอาโลด
ครับวิถีชีวิตอีสานบ้านเฮาครับลูกเต่า มาขอโชคขอลาภนี่แหละเพิ่งน้ำเพิ่นเด้ โอ้ อ้าวสิบอกสิกล่าว
ที่บันกาวหาบ้านลือเด้อพญาบึ้งเอ้ย ให้ดังทั่วประเทศไทยพุ่นนะฮอดประเทศลาวเวียดนามไปพุ่นล่ะ
โอ้ยเสียบตา เสียบไปเสียบตาไรเบาเนี่ย อ้าว บอกพ่อพญาแม่พญาเพิ่นก่อนมา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุเด้อสาธุพญาบึ้ง วันนี้ลูกเต่าได้มีโอกาสได้มาขอหวยขอโจขอลาบนำ ลูกเต่า ก็ มื้อนี้ก็เป็น มื้อวันที่15สิงหาคม2565ก็เลยถือโอกาสมาขอโชคขอลาภกับพญาบึ้ง ขอให้ประทานโชคประทานลาภให้ลูกให้เต้า ให้ FC ทั้งหลายที่เพิ่นติดตามนี่ล่ะท่าเมืองชาแนลนี่ล่ะ ให้ ประทานเลขงวดประจำวันที่16นี่ให้เพิ่น นะครับให้ถือ ลูกเต้าก็มาขอนี่ล่ะเพิ่งโชคเพิ่งลาภนำ พอได้มี เงินมีคำใส่ซอยต่อไป ลูกเต่าก็สิขอเอาเหล็กเสียงท้ายนี่ล่ะ0ถึงเก่านี่ล่ะ ลง ให้พญา บึ้งนี่ล่ะได้เบิ่ง ได้ประทานได้คัดได้สรรออกมาเป็นเลขงวดประจำวันที่16สิงหาคม2565นี่อ่ะ สาธุเด้อสาธุขอพญาเอ้ยประทานเด้ให้ลูกให้เต้า
คิดว่าสาหาบันดีเด
สมความมุ่ง้มา่ปรารถนาเด้อมื้ออื่นเช้าผมสิมาเบิ่ง
อพญาบึ้ง ประมาณ
ให้มาน
มีเงิน
เพิ่นมีความสมความมุ่งมา
มีเงินมีคำสร้างน้ำทำบุญต่อไป
ปรารถนา
สะสมบุญญาบารมีต่อไป ขอให้พญาบึ้ง ได้โปรดได้พายลูกหลานพร้อมทั้งทีมงานพร้อมทั้งหัวหน้า FC ทั้งหลาย ขอจง ให้มีแต่โชคแต่ลาภเด้อครับ
ครับผมครับพี่น้อง มื้ออื่นเสาร์นะครับบัดนี้ก็สิมาหาลุ้นนำกันพี่น้องเพิ่นสิให้โชคตัวใดนะครับมื้ออื่นเสาร์ครับ จังมาติดตามอีกทีนึงครับ มื้อนี้บ่าวเอกก็สิขอโตนะครับ ไป ทำภารกิจกันพี่น้องไปหนึ่งเขาก่อนครับ บ๊ายบายแดง
อ่ะ
ครับผมครับบ๊ายบายครับ
เดินทาง หนึ่งเขากินกับลาบ
มาลุ้นนำกันครับมื้ออื่นครับพี่น้องครับ
แต่ลาบแน่นอน